สวัสดีครับ ครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเกม Seven Knights แล้วผมพี่เซฟนะครับ พรุ่งนี้นะครับจะมีการอัปเดตที่เป็นลูลี่แล้วก็เอสปาด้านะครับแต่ว่าในวันที่ออกคลิปนี้แล้วมันน่าจะออกมาแล้วนะเพราะฉะนั้นนะครับถึงมันจะรีเมคยังไงก็ไม่เกี่ยวกับพี่นะครับเพราะว่าพี่ไม่ได้เอาไปทั้งสองตัวเลยนะครับแปลว <laughs> ในวันนี้นะครับพี่จะมาทำการผสมนะครับ13 ตัวนะครับในคืนวันที่ 31 นะครับ โดยที่วันนี้นะครับจะมี raid ที่พี่ต้องการอยู่นะครับก็คือพยัคฆ์เมฆาแล้วก็มิโฮะนะครับที่เป็นหนึ่งใน Hidden Master นะครับที่เป็นเจ้าของชื่อเกมนี้นะครับนะเกม Hidden Master นะครับไม่ใช่เกม Seven Knights นะครับนะเก่งเหลือเกินไอ้สองตัวนี้นะครับ <laughs> แล้วก็น่าจะปิดท้ายด้วยการเปิดตัวที่เป็น สัตว์เลี้ยงราเชลอีก10ตัวนะครับดูว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับนะเกี่ยวกับเกลือในวันนี้นะครับที่พี่เซฟจะได้เปิดให้ทุกคนได้ยนโฉมกันนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเพื่อไม่การเสียเวลานะครับเราจะเริ่มกันที่การผสม13ตัวก่อนนะตัวนี้นะครับ พรุ่งนี้จะเป็นวันที่1เนาะพี่อาจจะต้องเก็บตัวที่เป็น6 5ดาวก่อนนะครับเพราะว่าจะได้เอาไปทำ quest รายเดือนนะเดี๋ยว5ดาวเราทำอันสุดท้ายนะครับเราจะมี3ดาวก่อน12คู่นะครับแล้วจบที่5ดาวอีก1คู่นะครับนะเป็น13ตัว โอเคเริ่มกันเลย เกลือไม่เกลือนะครับขอสาดเกลือส่งท้ายในคืนวันที่31นะครับ ขอตั้งชื่อว่า13เกลือในคืนที่ 31 ตัว
Nighttime is great, isn't it?
ที่2 นะครับ มันจะมีทริคป่ะแบบประมาณว่าสมตัวเดียวกันแล้วมันจะได้นะอันนี้ก็ไม่น่าใช่หรือเปล่านะครับ เรามาดูว่าเรทกลางคืนส่งท้ายคืนนะครับว่าจะดี จริงหรือเปล่านะครับหลังจากที่รอบที่แล้วได้ยักษ์เมคามานะ มีซอเรียนะครับตัวที่3หรือเปล่า แก่แล้วนะครับลืมแล้วปั๊มปั๊มเปิดแล้วช่วงนี้ ในวันนี้นะครับอันนี้ วันที่ลงเป็นวัน
Nighttime is great, isn't it?
อัปเดตนะพี่ไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้รีวิวอะไรให้นะครับนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าถ้ามีระบบใหม่นะครับยังไงเดี๋ยวพี่จะทำคลิปมาแนะนำให้ทันทีนะครับ
Nighttime is great, isn't it?
ไม่แน่ใจว่าจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่นะ วันนี้ก็เลยทำคลิปผสมนี่ครับส่งท้ายเกลือนะครับ ของอิน ไม่น่าพูดเกลือเกลืออะไรแถวนี้ <laughs> มีแววเจ๋งนะครับ ตัวต่อไป ตึ้งคารอน เอาตัวเดียวกันผสมมันจะได้เปล่าวะเนี่ย ตัวต่อไปได้อะไรเอ่ย มาแล้วครับ
Yes! Oh my gosh! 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 Oh my gosh!
โอ้โห ไหนใครมาเกลือ <laughs> เฮ้ยรอบหนึ่งดีว่ะ ดีจริงๆด้วยเดี๋ยวกันนะพี่ไม่แน่ใจว่าทีน่ามันยังคงตัวที่เป็นเรทหรือเปล่านะครับแต่ว่านะครับเท่าที่พี่ไปหาข้อมูลมานะยังมีอยู่4กิจกรรมนะครับที่ยังค้างไว้อยู่นะครับก็คือในส่วนของกิจกรรมที่เป็นเหลาหูนะครับอันนี้ค้างอีก1อาทิตย์อย่างที่ทราบกันดีนะครับ แจกอัศวิน6ดาวนะครับเมื่อทำการอเวกเดลโลนะครับยังมีอยู่นะก็คือหมดอาทิตย์หน้านะครับ อันต่อไปเป็นการันตีคลายนะครับ อันนี้ก็มีอยู่อีก1อาทิตย์นะครับที่ สุ่ม50ตัวนะครับจะได้คลายมา1ใบนะครับแล้วก็อันสุดท้ายเป็น costume บาริสต้าและคลายนะครับอันนี้ทั้งหมด4อีเวนต์นะ ที่ยังคงค้างอยู่นะครับแต่ว่าอะไรที่ มีก่อนหน้านี้นะครับก็คงจะหายไปนะครับโดยเฉพาะอันที่พี่ชอบที่สุดก็คืออันที่เป็น ตัวที่เป็น boost นะครับ boost จาก3เหลือ2นะโอ้โหโคตรโคตรโหดอะคือมันดีมากได้สวินดีมากๆแล้วก็เร็วมากๆนะครับพี่ว่าเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะครับของตัวอัปเดตในก่อนหน้านี้เลยนะ โอเคนะครับ อ่ะสุดท้ายละเอาเป็นเค้กละกันผสมกับจักรพรรดิปัสคานะครับปิดท้ายที่6ดาวนะครับ ตัวที่13ในคืนวันที่31ได้อะไรเอ่ย ปืนฟ้าไม่ใช่ว่ะลีโอเว้ย โอเคนะครับก็ จบที่ผสม13ตัวนะครับได้ตัวที่ต้องการมา1ตัวนะครับอ้าวชิบหายเลย เดี๋ยวกันนะ <laughs> ไอแถบนั้นหายไปเลยนะมีลีโอนะครับแล้วก็นี่นะครับได้แรมาพยักไม่ค่าที่เหลือก็ ทั่วไปนะครับแต่ไม่ใช่สิงสาราสัตว์นะรอบนี้เป็นอัศวินที่เป็นมนุษย์ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ มาใจมาใจมาแล้วก่อนอีก300รูบี้นะครับ สัตว์เลี้ยงราเชล ไปกันเลย ปึ้ง เปลี่ยนใจ กลับได้ไหมเนี่ย <laughs> ยูฟี่นะครับ กุริ รากุริ รากุริ เมื่อกี้มันเริ่มที่800กว่าใช่ไหมน่าจะเหลือที่500นะ หมาเปล่าเนี่ยต้องมาดิเฮ้ย อีก2ตัว ตัวสุดท้ายโอ้โอมจงมาจงมาจงมา เอาอีกกบมาทำไมเนี่ย โอเคครับก็จบแล้วนะเกี่ยวกับการ ผสมนะครับ แล้วก็สุ่มหานกราเชลนะครับ300 รูบี้นะครับ สุ่มนี้เป็นอะไรที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งหรือเปล่า <laughs> ไอ้นกราเชลนะไม่เคยโผล่มาสักทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มก็ดีนะ หรือว่าตัวที่เป็นเปิดนี่นะครับ เปิดไอ้ใบเรียกนะครับ โอเค ยังไงก็ถือว่าได้พื้นฟ้าที่ต้องการมาหนึ่งตัวแล้วนะครับ ก็เรทรอบดึกนะ ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับหลายๆคนนะครับ ตัวที่เป็นพยัคฆ์เมคานะนี่นะครับกับมิโฮะแต่จริงพี่ใจพี่อยากได้มิโฮะมากกว่านะ
จงพินาศไปซะ
ไม่ค่อยอยากได้พยัคฆ์เมคาแล้วนะครับ โอเค อย่างนั้นเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ